ก็เพิ่มมาแล้วปีใหม่แล้ว 2568 จะเป็นปีใหม่เดือนแรกของปี ฉะนั้นพวกเราก็ได้ปฏิบัติธรรมกัน เป็น ชีวิตจิตใจคือการปฏิบัติธรรม เป็นเรื่องของชีวิตจิตใจเป็นเรื่องของการ ศึกษาภาวนาเพื่อนำสติ มาเกี่ยวข้อง กับชีวิตจิตใจของเรา ซึ่งเป็นธรรมชาติ ที่เป็นการ ค้นหาศึกษาภาวนา เหมือนกับว่า มาเติมหรือมาเพิ่มหรือมาเจริญ เจริญก็แปลว่าทำให้มาก ทำให้มีสติมีสมาธิมีปัญญา เป็นการเพิ่มสติเข้าไป จึงมีการแสวงหาหรือจึงมีการปฏิบัติ ฉะนั้นการปฏิบัติของเราก็ในรูปแบบของการ กำหนดรู้หรือรู้สึกไปกับ ชีวิตประจำวัน กำหนดรู้ก็คือรู้สึกรู้ตัว รู้อาการ เพราะฉะนั้นคำว่ารู้สึกตัวก็คือรู้อาการ มีอะไรกระทบกับกายเราก็รู้ เคลื่อนไหว ก็รู้หรือนั่ง ยืนเดินนอนเราก็รู้ หรืออาการที่กระทบ ไม่ว่าจะเป็นความร้อนความหนาวความหิว เราก็รู้ คือกำหนดเหมือนกับ หันกลับเข้ามามอง หันกลับเข้ามาดูด้านใน ของกายของจิตหรือของชีวิตจิตใจ จะเป็นลักษณะมีฐานมี เครื่องหมาย มี ที่สังเกตก็คือความรู้ตัว เมื่อเรามีความรู้สึกตัวเป็นฐานเป็นนิมิตเป็นเครื่องหมาย เราก็จะได้มองกลับเข้ามาได้ตรงจุดหมายได้ตรงประเด็นของการที่จะกลับมาดูตัวเราเพราะเราดูความรู้สึก แต่มันก็ดูอย่างอื่นที่เกี่ยวข้องกับชีวิตจิตใจ เกี่ยวข้องกับกายกับใจเราไปด้วย ดูสภาวะดูอาการดูความรู้สึกนึกคิดดู เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณพวกนี้แต่เรา ก็คือ เหมือนกับหันกลับมามองด้านในเหมือนกับมองเข้ามาตัวเรานั่น เพียงแต่ว่าเรามีอุบายหรือมีกุศโลบาย หรือมี เครื่องมือในการที่จะมองเข้ามาแบบ มีฐานก็คือมีความรู้สึกมีความมีสติ อยู่กับความรู้ตัว ก็เพื่อที่จะได้ มองมาดูกายมองดูจิตอยู่เสมอ เหมือนกับว่าให้ต่อเนื่องให้ติดต่อเป็นลูกโซ่ มองกลับเข้ามา อยู่กับการสัมผัสรู้ อยู่กับการ ตั้งอยู่บนฐานตั้งอยู่บนกายอยู่บนจิต เป็นลักษณะ สร้าง ความรู้สึกตัว หรือเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกตัว จะได้ ไม่หลงไม่ไหลไปกับเรื่องต่างๆเพราะฉะนั้นการฝึกก็เริ่มไปจากการฝึกเล็กๆจากฝึกมองกลับเข้ามาสู่ การสัมผัสรู้ รู้อาการรู้ความรู้สึกอยู่ที่กายเรา เมื่อเรารู้สึกอยู่ที่กายส่วน การที่จะมองเห็นใจมองเห็นความคิดมองเห็นสิ่งที่เกี่ยวข้อง กับสิ่งที่เป็นด้านในมันก็เป็นหน้าที่ของสติปัญญา ที่มันจะ มีความพัฒนาขึ้นจากสติ ธรรมดาหรือสติที่เรากำหนดรู้จากรู้สึก ก็จะเป็นลักษณะสติที่เป็นสติปัฏฐาน คือมีการควบคุม ครอบคุมได้มากขึ้น แทนที่เราจะมองดูแค่ความรู้สึก เราก็มองเห็นตัว ใจที่มันคิดมันนึก ที่มัน มีสิ่งมากระทบหรือว่า สิ่งที่เกี่ยวข้องในขณะที่เราเป็นอยู่ มีอยู่หรือขณะที่เรา ตั้ง หรือว่าขณะที่เราดำเนินการของกิจวัตรต่างๆพวกนี้ นั่นก็จะกลับมาหาหลัก หาฐานเหมือนกับว่า มันยังมีหลักเป็นที่ยึดเป็นที่ผูกเอาไว้กับใจเราอยู่เสมอ มันก็เลยทำให้เรา ได้เห็นได้มองเข้ามา สู่รายละเอียดต่างๆซึ่งจากสิ่งที่ เรากำหนดรู้ได้บ้างนิดนิดหน่อยหรือได้บ้างไม่ได้บ้าง ต่อไปมันก็จะชำนาญขึ้น เป็นผู้เห็นรอบเห็น ในสิ่งที่มันเป็นเรื่องของกายเรียกว่าปัญญาแปลว่ารอบรู้ในกองสังขาร คำว่ากองสังขารก็คือในรูปในนาม ในธาตุในขันธ์ในอายตนะ ในสิ่งที่เป็นนามธรรมความรู้สึกนึกคิด สิ่งที่เป็นการ ที่จะ เกี่ยวข้องกับการยืนเดินนั่งนอนการตัดสินใจการ ที่จะไปซ้ายไปขวา การที่จะลุกจะนั่งพวกนี้มันเกี่ยวข้องไปหมดเขาเรียกว่า เริ่มต้นจากการกลับเข้ามามองด้านใน คือมองมาที่ความรู้สึก อันตัวความรู้สึกตัวนี้มันจึงเป็นเครื่องหมายหรือเป็น นิมิต นิมิตท่านแปลว่าเครื่องหมาย คือให้มีจุดที่จะเป็นจุดสังเกตให้มีจุดที่จะเป็นจุดยืน ให้มีที่ตั้งเอาไว้สำหรับจิตเรา ถ้าเราไม่มีที่ตั้งเราจะ ดูมันมากเรื่องนะคำว่าธรรมชาติของชีวิตจิตใจเรามันมาก มันจะดึงไปทางตาทางหูทางอายตนะทาง ความคิดนึกอะไรมันดึงไปได้รอบเพราะฉะนั้น เราให้มีศูนย์รวมที่มีจุดที่เป็นจุดสังเกต หรือมีเครื่องหมายเพื่อที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่หรือกลับมาตั้งอยู่บนฐาน ฐานก็คือ สิ่งที่จะให้เรามองเข้ามาดูกายดูจิตของเรา เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติธรรมท่านจึงเรียกว่า เป็นการมองจาก สิ่งที่เป็นรูปสิ่งที่เป็นนาม เหมือนกับว่า ในรูปในนามมันนะมันจะมีอีกมากมาย สิ่งสภาวะเป็นอาการเป็น สิ่งที่จะ เป็นกลไกของชีวิตจิตใจนะเพราะฉะนั้น เราก็เลยหาจุดสังเกตหาที่ตั้ง ก็เลยเรียกว่ากรรมฐาน ฐานก็แปลว่าที่ตั้งกรรมเขาแปลว่าการกระทำการกระทำที่มีฐานเขาเรียกกรรมฐาน การกระทำที่มีที่ตั้งการกระทำที่ มีเครื่องมือมีเครื่องหมาย ก็คือการกระทำที่เกี่ยวข้องกับสติ ในภาษาเราเรียกว่าสติ แต่เป็นภาษาภาคปฏิบัติเราเรียกว่ารู้สึกตัว คำว่ารู้สึกตัวก็หมายถึงสติสัมปชัญญะ ที่มันรู้สึกเพื่อที่จะได้มองเห็น สิ่งที่มันเป็นอยู่ด้านใน ที่ด้านในเรามันมีมาก แต่เรียกว่าเจตสิก อาการของกายอาการของจิต นั่นก็เลยกลายเป็นว่า เห็นตามความเป็นจริง สิ่งที่มันมี สิ่งที่มัน เกิดสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันอยู่เสมอ จึงเรียกว่ามาเข้าใจหรือมารู้ ในสิ่งที่เรียกว่ารูปว่านามในสิ่งที่เรียกว่ากายว่าจิต จากการกำหนดสติเราเนี่ยเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องหมาย เป็นนิมิต เราก็เลยกลับมาหา เหมือนกับหัดมองเข้ามาด้านในก่อน หัดมองหัด ที่จะดึงใจให้มาอยู่กับปัจจุบันก่อน ส่วนเรื่องของเกิดสมาธิเกิดปัญญาเกิด ความรู้ในสิ่งที่มันแสดงในอาการที่มันจะ ปรับเปลี่ยนแก้ไขหรือจะ เป็น เส้นทางของสติสมาธิปัญญา มันมีเส้นทางหรือมันมี การที่จะต่อเนื่องหรือการที่จะเชื่อมไปสู่การพัฒนา จากที่เป็นสติ ที่เป็นความรู้สึกตัวเป็นเบื้องต้น จากนั้นมันจะไปเกิดการรู้ สภาวะรู้อาการ ก็คือรู้ด้าน ความรู้สึกนึกคิดด้านในเรียกว่าดูใจ ดูกายดูใจดูกายก็เห็นจิตโบราณท่านว่า ดูจิตก็เห็นธรรม ดูกรรมก็เห็นนิพพาน คำว่าดูกรรมก็คือดูการกระทำเห็นนิพพาน ถ้าดูอาการก็เห็นปรมัตถ์ ตัวอาการที่มันกำลังเกิด ขณะที่มันเกิดแล้วเรารู้เราเห็น ก็เรียกเป็นปรมัตถ์ เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติของเราก็เลย มีฐานมีที่ตั้ง จะอยู่ที่ไหนจะไปที่ไหนจะอยู่คนเดียวหรืออยู่หลายคน จะอยู่กับการปฏิบัติโดยตรงหรือจะอยู่กับการทำงาน หรือจะอยู่กับการเคลื่อนไหวในรูปแบบต่างๆก็แล้วแต่ แต่ต่อไปมันจะมีตัว ที่จะเป็นเหมือนเป็น เพื่อนเหมือนเป็นการที่จะมี สิ่งที่คอย ดูแลคอย เป็นที่ตั้งหรือเป็นที่อยู่ให้จิตเราอยู่เสมอ เรียกว่าเริ่มจากการกำหนดสติ ต่อไปก็เป็นสติปัฏฐาน ต่อไปก็เป็นสติปัญญาญาณ ต่อไปก็จะได้รู้ว่า ความละเอียดของจิตความรู้สึกนึกคิดความที่ เราจะอยู่กับตรงไหนถึงจะเป็นลักษณะ ที่มันเป็นทางสายกลางเป็นลักษณะของ สิ่งที่เป็นความ ถูกต้องชอบธรรม หรือเป็นการไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น มันก็จะมีหลักคุณธรรมเกิดขึ้นในหลักภาษาเราเรียกว่าสติปัญญาญาณ เป็นทางของการเดินทางทางจิต หรือเป็นทางของการ หาที่ตั้งให้จิตเรามี จุดสังเกตหรือมีเครื่องหมายมีนิมิต แล้วก็จะได้ดูเข้าไปเห็นความละเอียดต่างๆที่เป็นชีวิตจิตใจของเรา วันนี้เราก็ได้เวลาปฏิบัติกันนะ